สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับลี่ฟอร์ดคลองหลวงอีกแล้วนะคะ วันนี้ลี่จะมารีวิวรถรุ่นอะไรนะคะ มาอยู่ด้านหลังลี่เองนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น Wildtrak นะคะ 4x4 นะคะ Bi-Turbo ตัวนี้ตอนแรกเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ตัวนี้แต่ว่าลูกค้าอยากแต่งมาก ตัวนี้เน้นเป็นสีแดงเลย สีแดงแดงยันไฟอะค่ะลูกค้า อันนี้เราแต่งอะไรให้กับคุณลูกค้าไปบ้างนะคะ ตัวนี้เราทำไฟมัดแตงนะคะ แล้วก็หลอดไฟสีแดงให้กับคุณลูกค้านะคะ ค่ะ แล้วก็กระจังหน้าเราเปลี่ยนเป็น FORD ให้กับคุณลูกค้านะคะ เป็นของ Raptor นะคะ ตัวนี้สีดำนะคะ ค่ะ แล้วก็มาดูด้านข้างนะคะ สีสวยมากเลย สีสดมากเลยเนาะ ค่ะ ด้านข้างนะคะ ก็เปลี่ยนเป็นล้อแม็กนะคะ รูปดาวนะคะ ขอบ 20 นะคะ 27555 R20 นะคะ เป็น ยางคอสมิกนะคะ อันนี้สวยมากเลย แล้วเราก็ยกขึ้นอีก 2 นิ้ว เหมือนรถออฟโรดเนาะ ตัวนี้ ค่ะ แล้วเราก็มาดูด้านข้างนะคะ ตัวนี้สติกเกอร์ก็คือว่าเป็นตัว Wildtrak แต่เพิ่มคาดดำมานะคะ ตัวนี้ ลูกค้าขายทุเรียนนะคะ ก็เลยอยากได้เป็นรูปทุเรียนเนาะ ตัวนี้ น่ารักมากเลย ค่ะ แล้วก็มาดูด้านท้ายนะคะ ก็จะมี ลายตารางนิดนึงเนาะ ตัวนี้ ค่ะ ด้านท้ายนะคะก็ เปลี่ยนกันชนเหล็กด้านหลังนะคะ ตัวนี้ มีตัวลากจูงด้วยตัวนี้นะคะ ค่ะ ด้านล่างนะคะ เรามีการเปลี่ยนท่อด้วยนะคะ เป็นของ HKS นะคะ ตัวนี้เรามีใบรับรองด้วยเนาะ สำหรับสายซิ่งเลย ตัวนี้ออฟโรดและยังซิ่งอีกต่างหากนะคะ ก็ตัวนี้ลูกค้า request ชอบชุดแต่งมาก ก็เลย เป็นโปรโมชั่นที่แบบชุดแต่งเต็มเลยค่ะ ถ้าสนใจยังไงก็เข้ามาติดต่อที่ฟอร์ดสาขาคลองหลวงได้นะคะ ติดต่อเชอรี่นะคะ เบอร์ 0863836454 นะคะ ค่ะ วันนี้ลี่จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าจะมารีวิวรุ่นอะไรอีก ติดตามเพจเชอรี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ